เจ้ารู้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าพี่นารังสรรค์จะเกิดในเชื้อของเหมราชเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อกฤษดาและเสด็จแม่นันทยาส่วนเจ้านั้นเป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดา ถึงจะอย่างไรก็ตามพี่นารังสรรค์ก็จะขอรัก แต่ดาราวดีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
เจ้าพี่เพคะ ทุกวันนี้หม่อมฉันไม่ห่วงเรื่องอะไร นอกจากเรื่องของเจ้าพี่สิงหานุวัฒน์ หม่อมฉันเป็นห่วงเจ้าพี่นะเพคะ หม่อมฉันกลัวว่าเจ้าพี่สิงหานุวัฒน์ จะประสงค์ไม่ดีต่อเสด็จพี่เสด็จพี่ระวังตัวไว้ให้มากๆนะเพคะ
ดาราวดี สำหรับสิงหานุวัฒน์แล้วพี่ว่าสิงหานุวัฒน์นะเขายังเป็นเด็กอยู่ คงยังไม่รู้ ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นอย่างไร ตอนนี้เนี่ย ดาราวดีอาจจะกังวลมากจนเกินไปไว้รอให้พี่ได้ขึ้นครองราชย์ก่อน พี่เนี่ยจะคอยระวังตัวเอาไว้ ขอบคุณมากนะที่คอยเป็นห่วงพี่
ไม่เป็นไรเพคะ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่พี่นรังสรรค์จะต้องไปเข้าเฝ้าเสด็จแม่นันทยา นี่พี่แอบมาหาเจ้าโดยที่ไม่ได้บอกเสด็จแม่นะเนี่ยเอาไว้มีโอกาสวันข้างหน้าดาราวดีพี่จะพาดาราวดีไปกราบเท้าเสด็จแม่นันทยาพร้อมๆกับพี่นะ
พูดจริงนะเพคะ
พูดจริงจ้ะ ดาราวดีฟังพี่ปารมใช่พี่กล่าวชมไม่ระทมได้ เมื่อพี่จากคนดีน้องอย่ามีใจ ให้กับชายอื่นมีชื่นชม
ความรักปากใจชายยอมรู้ยอดพระทูปันใจ ให้ชายชมแม้วันใดรักเป็นพิษจมมี คงจะสงสารใจ เชิงชายชาย
ตัวไปไกลวังยังห่วงหา แก้วตาอย่าทำตนเช่นคนทันจะสับเป็นชิ้นใหญ่น้อยสักร้อยพันไม่เคยวันถึงความจะตามมา
ความรักเป็นพิษดุจพิษธนูข้าจะอยู่หรือจะไปไกลจากข้า
ความรักอย่าล้อเล่นเช่นผักปลาใช้ปัญญาความรู้ ดูให้ดี
พี่ไปเถอะเพคะ
พี่ไปก่อนนะดาวดี
เพคะเจ้าพี่